ตัวล้างผลาญตัวกินผัก มาละค่ะ นี่ ไก่นานผักล่ะ นี่นานผักนี่
ขนาดเปล่าอยากหน่อย
ผักบุ้งกำลังสวยๆยอดขาดเบิดล่ะ โอ้ย เริ่มมาหลายโตแล้วกะ <coughs> เริ่มมาหลายโตแล้วหอย
เก็บยิ้มอยู่ว่า
สิเอาขี้เถ้ามาใส่มันอีหลีล่ะนี่
แล้วไปยืนถ่ายเก็บหินอยู่ว่า
นี่ถ่ายพุ่นทางพุ่นก็โอ้ยพุ่น
เก็บเงินลงทางต้องเกี่ยวใต้
หมอเอาลงใส่ขี้เถ้าเลย
มาใต้เด้อ
ได้ใส่ขี้เถ้านี่มันหอมเฮานี่กำลังงามๆนี่เดี๋ยวไปเอาเก็บเอาตัวพุ่นก่อน ตัวเริ่มต้น นี่ มันมามันเข้ามานานนี่ แต่ละนี่ เอ้ย
แล้วนี่
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ดอกพริกกำลังติดต้นของว่ากำลังติด ต้องไว้ในไห มันหลายตู้เด้ เริ่มมาหลายตู้แล้ว <coughs>